นี่น้องมุกดื้อมากับแม่ไหมลูก วันนี้หนูดื้อไหม หนูร้องไห้ไหม หนูดื้อไหมคะ ดื้อกับแม่ไหม แม่พูดหนูต้องฟัง ดื้อไหมคะ หืม น้องมุกดื้อกับแม่ไหม แล้วน้องมุกร้องไหม
ลอง
น้องมุกกรี๊ดไหม
กี
น้องมุกกรี๊ดทำไมคะ รู้ไหมว่ามันไม่ดี น้องมุกบังคับแม่ไหมวันนี้
วัง
บังคับไหมคะ
บังคับ
มันไม่ดีนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะน้องมุก พรุ่งนี้น้องมุกจะทำอีกไหม
ทำ
ถ้าทำแสดงว่าแม่ไม่รัก เข้าใจไหม แม่ไม่โอ๋น้องมุกแล้วนะ ถ้าน้องมุกกรี๊ดเอาแต่ใจตัวเอง มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจที่แม่พูดไหม เข้าใจไหมคะ ตอบแม่ก่อน วันนี้อบรมกันแค่นี้
มุยอุมานิขับขับ
อะไรมุกมณีกลับกลับอะไร
พี่หมู